สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราเนี่ยก็อยู่กันที่ Hiddenlab นะคะ ทุกคนก็คือจะเป็นคาเฟ่นะคะ นี่เรามากันยกครอบครัวเลย
เย
ใช่แล้วเราก็สั่งน้ำมาแล้วนะคะสี่แก้วของน้องฟิวเป็นแก้วนี้นี่
้
สีแบบอื้อหือ
ของฟิลเป็น Ocean Deep ของฟิลจะเป็นเลมอนโซดาแล้วก็จะมีเป็น shorty ไม่มั่นใจว่าของใคร อันนี้มั้ง shorty แล้วก็อันนี้เป็นไหมไทย
เอาเหรอ
เออ ไม่รู้ว่ามันสลับกันไหมแต่ว่ามี shorty กับไหมไทยอะสักแก้วแหละสองอันเนี้ย
อุ้ยแต่ของหนูผสมแล้วอะมันกลายเป็นสีเขียว จากน้ำเงินกับเหลืองเมื่อกี้หุย
เขาบอกว่าถ้าจะทานให้อร่อยต้องไปยืนตรงโน้น
โอ
แล้วก็ดูบรรยากาศนะครับ
้ แดดฉ่ำมากน้ำละลายเลยอะ
ใครบอกพ่ออะ เอาเขามาบอกหนูอีกทีเพื่อยืนยันนะ
ไม่อยากลงไปถ่ายข้างล่างมากเลยอะ
เขามีบันไดนู่นไง
ใช่แล้วก็เราอะต้องสไลด์ลงไป
โอ้โหเอาขึ้นไง
น้ำเขาอร่อยมากเลยอ่ะ
ไหนชิมหน่อยไม่เชื่อ
เนี่ยพี่ฟิล์มดู
ไหน
อืมอ่า
เราต้องเดิน ย้อนกลับมาหา
สดชื่น
เฮ้ยอันนี้อร่อย
ไหน
อร่อยจริง
มันคือน้ำพันธุ์
อืมอร่อย
มันคือน้ำพันธุ์
ไม่รู้ปกติไม่กินน้ำพันธุ์โอ้โห วิวแบบเจ้าหญิงอารมณ์แบบ อันนี้เป็นเหมือนปราสาทใช่ปะ
ใช่แล้วหนูไปถ่ายตรงนู้นนะอื้อหือ
ตรงไหนนะ
ตรงนั้นอะตรงโขดหินอะ
พี่พี่ยืนซูมจากตรงนี้ได้ปะ
ไม่ได้
ไม่น่าลงไปไหว
ต้องลงไปกับหนู แต่ว่าเดี๋ยวเราจะถ่ายข้างหลังก่อนข้างหลังมันเหมือนแบบเป็นสระว่ายน้ำใช่
ดู อ่ะฟิวถือก่อนเดี๋ยวพี่ขอถ่ายรูปอ่ะคือวิวดีมากว่าไม่ได้
หนูอะเหรอ
ไม่ใช่
ใช่
นะ มองไม่เห็นอะไรเลย แดดแบบเปรี้ยง
ใช่แดดฉ่ำ
เฮ้ยแต่มันสวยแบบสวยอะวิวดีมากแล้วฟิวบอกว่าฟิวไปหยิบโทรศัพท์ก่อน
แฮ่
ก็คือจะถ่ายรูปเหมือนกันอยากจะบอกว่าวันนี้เราตะลุยที่ชลบุรีอะไปมาหลายที่มาก
สามสี่ที่ได้แล้ว
ใช่ วันนี้ก็คือแบบว่าค่อนข้างที่จะล่อนไปล่อนมาสนุกเลย
ล่อนไปล่อนมา แต่ว่าเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างนี้นะคะทุกคน
อ่ะฟิลบอกว่าฟิลจะไปถ่ายรูปตรงนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอารูปกลับมาฝากทุกคน อ่ะพ่อยืนส่องเลยนะ
ใช่
ดูสิตอนขึ้นขึ้นไงรองเท้าลื่นกันหรือเปล่า
ตอนลงอ่ะ
อ๋อนี่เขามีเชือกให้เราลูดขึ้น
เออ นั่นแหละ มันมีเชือก
อ่ะพ่อยืนรอดูตรงนี้นะ
แต่พ่อขาไม่ดีพ่ออยู่ตรงนี้แหละ
อุ้ยฟิลอย่าพูดดังอายเขา
อ๋อ
แรงอะ
เดี๋ยวลงก่อน
เออพ่อลงมาด้วยกันเลย แต่ว่าพ่อไม่ต้องสไลด์ลงไปถึงตรงนู้นนะ
ไหลลงไปเลยได้ปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟิวท่านี้ก่อนท่านี้ก่อนอย่าเพิ่งเฮ้ยแล้วพี่ต้องลงไปด้วยนะ
เอานึงเอานึงเดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวทำท่าสไลด์ใหม่
ทำท่าสไลด์ไหมนี่
แล้วรองเท้าหนูลื่นอ่ะ ไปดูนึง เพื่อรูปสวย
กล้ามขึ้นนะเขารู้เลยว่าชายแท้ ได้แล้ว
ขึ้นไงนะ
ขึ้นยากอะ
แป๊บนึง เราไปขึ้นฝั่งนู้นดีกว่า
แป๊บนึง มาเมื่อกี้ถ่ายรูปกันเสร็จแล้วใช่ไหมตรงในคาเฟ่เดี๋ยวเราจะไปริมหาดกัน
อะไป
มาดูกันสิหาดจะสวยขนาดไหน แต่เมื่อกี้ที่มองลงมา หาดมัน feel แบบเหมือนอยู่ต่างประเทศ
สวยมาก
ใช่ แต่ว่าถ้าใครจะลงมาตรงนี้คือเราต้องซื้อเครื่องดื่มหรือว่าขนมอะไรเงี้ยในร้าน
คนละแก้ว
แล้วก็เอาใบเสร็จลงมาถ่ายรูปข้างล่าง
ใช่แล้วชึบชึบ
ฟิลสวยปะ
สวยมากจะเห็นเขายืนตามโขดหินอะไรเงี้ย
feel แบบ ต่างประเทศเวอร์ชุดเราก็ไม่ได้ดูไทยปะดูต่างดาวตอนเนี้ย
Korea
อ๋อ Korea โอเค
ไป
เนี่ย ทะเลเกาหลีหรือเปล่า
Korea โคใจมากนู่นแล้วตรงนู้นก็มีเป็นหัวใจด้วย
ใช่
เฮ้ย
อุ้ย
ดูฝั่งโน้นเนี่ยตึกสีขาว
อันนั้นคือเลเทม
คาเฟ่ข้างๆที่เราเคยไปแล้ว
ใช่เหรอ
พ่อไม่เคยไปฟิล์มอะไปบ่อยมาก เลเทมทุกคนมันเป็นจุดเช็คอินของเขาสามมุก
แต่ฝั่งนู้นอาจจะไม่มีหาด ฝั่งนู้นจะมีดอกไม้แทน
อืมฝั่งนู้นจะเป็นดอกไม้ feel แบบ Korea โคใจ
ใช่แล้ว
อะ
ไปเลยรูปไหนสวยก็เอาตอนนี้หนูมองไม่เห็นละ แล้วเดินไปเรื่อย เดินไปเรื่อยเลย เราเห็นใจคนใส่รองเท้าบูทหน่อยนะทุกคนนะ
หลายคนถามว่าแบบรูปแต่ละรูปที่ฟิล์มลงอะใครถ่ายให้นี่ผู้อยู่เบื้องหลัง
น้องฟิวเองจ้า น้องฟิวเป็นคนถ่ายเอง
ถ้าถามว่า ต้อง act รูปแบบไหนถึงจะออกมาเป็น feel Korea ถ่ายๆไปก่อนอะไรที่หลุดๆอะได้หมด
ใช่ ก็คือเราจะกดไปเรื่อยๆนะคะทุกคนกดแบบรัวๆบูบบูบบูบอย่างนี้เลย
โอ้โห อันนี้คือการหามุมถ่ายรูปกันใช่ไหม
ใช่แล้วแดดร้อนขนาดเนี้ยทุกคนไม่ดำให้รู้กันไป
โอ้โห
ต้องนั่งย่อด้วยอะไม่ต้องหันให้เห็นทะเล เออ ประมาณนี้ นั่นแหละ เห็นเลเทมด้วยสวยเวอร์
อันนี้คือกว่าจะได้รูปสวยๆใช่ไหม
ใช่ เราต้องแบบว่า train กันมามากกว่าสามปี อันนึงนะ
บ๊ายบาย เดี๋ยวเราจะไปฝั่งนู้นต่อนะคะทุกคน
ไปกับใครอะ
ไปกับพี่ฟิล์ม
อุ้ยฟิล์มกันแดดทามาเปล่า
ไม่ได้ทาด้วย
หนูทาแต่หน้าแขนไม่ได้ทา
ถึงกับไหมอะงาน
ก็คือไปก่อนมาโรงเรียนใช่ไหมแล้วคือแบบอื้อหือ
ฉ่ำฉ่ำ
ผิวเปลี่ยนเลย
จะพอแล้วบอกนะเพราะพี่ไม่ไหวแล้ว
ได้ เดี๋ยวเราจะไปฝั่งนู้น
อุ้ยแต่พ่อยังไม่ได้เข้าไปในตึกข้างๆใช่ปะ
เดี๋ยวไปเดินให้พ่อหน่อยดิ
ถ่ายหันไปทางนี้หน่อย
โอ้โหสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวเลยอะ <laughs> สั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวเลยอะเมื่อกี้อะ
ไม่รู้ใครพี่ใครน้องเหมือนกัน
เออ
อ่ะอย่าลงไปข้างล่างก็ได้
นี่เป็นไง
ขอบคุณนะที่เห็นใจแต่วันหลังไม่ต้องถ้าจะขนาดนี้ละอ่านิดนึงอ่า
เย่ตอนนี้เราได้รูปแล้วนะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบน
ขอบคุณนะที่พูดคำนี้ออกมา
ร้อนเนาะ โอ้ย อันนี้ขนาดจะหน้าฝนแล้วนะทุกคน
เหรอ
ฝนไม่ตกแต่มีแดดแทน โอ้โห แล้วเราขึ้นมาข้างบนขึ้นไปข้างบนดีกว่า
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาทุกคนไปดูไอ้ตรงทางที่เราขึ้นมาที่มันเป็นโซนตึกเก่า นี่ทุกคนก็คือตอนเนี้ยเราไปถ่ายรูปข้างนอกมาเสร็จแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเนี่ยเข้ามาดูวิวภายในตึกตรงนี้ก่อนนะคะ ที่อยู่ข้างบนมาข้างหน้าก็คือแบบว่าจะเป็นจุดที่เขาเช็คตัวใบเสร็จแล้วให้มาถ่ายรูป
ใช่ ถูกต้องข้างในก็มีที่ถ่ายรูป
แล้วก็มีขนมขาย
ข้างบนมีเหรออ๋อข้างบนไม่มี
นี่ ข้างบนไม่มีแต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูมุมนี้เป็นมุมหนึ่งที่สวยมากนี่
มุมถ่ายรูปเยอะมาก
แต่นั้นคือมันจะเป็น feel แบบมุมเก่าๆไหนฟิลไปนั่ง act หน่อย
นางเอกแล้วเหรออ่า
นี่
ก็คือมีกีตาร์ให้เล่นนะ เป็นพ็อป
ใช่ฟิลจริงๆมันมีห้องน้ำด้วยนะตรงเนี้ย
ใช่ ห้องน้ำมันสวยมาก
<laughs> อันนี้คือจริงๆฟิลว่ามันก็ถ่ายรูปแบบเท่ๆได้นะ แล้วก็มุมนี้ สวยวินเทจคลาสสิกสุดแล้วก็จะเห็นเป็นวิวทะเลตรงนี้นะคะ แล้วลมก็จะผ่านตรงตัวหน้าต่างบานเกล็ดอันนี้ด้วย ส่วนตรงนี้
ถ่ายรูปแล้วสวยมาก
จริง คือแบบเหมือนอยู่คนละโลกอะคือ อันเนี้ยเป็นเหมือนแบบว่าที่กั้นอะ
ใช่แบบคือที่เนี่ยมันออกแนวแบบวินเทจวินเทจนิดนึง
เก่าๆหน่อยก็คือเขาจะมีเก้าอี้ให้นั่งเนี่ย
ใช่แล้วซึ่งเมื่อกี้เราก็นั่งไปแล้วนะคะทุกคน
เหมือนภาพวาดเลยนะอย่างเงี้ยแต่จริงๆก็คือแบบเราทะลุออกไปก็คือเป็นทะเลแล้ว
ใช่ ใช่ แล้วคือแดดอะถึงมันจะร้อนแต่มันถ่ายรูปแล้วสวยก็ทนๆหน่อยนะ
อืม ใช่ก็ถือว่าโอเค อันนี้ก็คือจะเป็นมุมตัวตึกข้างใน
ใช่แล้ว
ก็คือดีมาก แต่ตอนเนี้ยที่สภาพฟิล์มกับฟิวก็คือหน้ามันเพราะอะไร ออกไปตรงทะเลเมื่อกี้นั่นแหละ ดูดิ
แล้วแดดคือช่ำเลย
แต่ฉ่ำจริง ก็คือ
แฮ่ก็คือหยิบโทรศัพท์สองเครื่องเพราะว่าอะไร
วิวประมาณนี้
รอ AirDrop รูปอยู่
ใช่ นั่นแหละค่ะทุกคน อันนี้ก็คือจะเป็นมุมถ่ายรูปแล้วก็น้ำเมนูอะไรอย่างเงี้ยของ Hidden
ใช่ Hiddenlab
ใช่
ไปไหนล่ะ
ก็ตามที่เห็นเลยทุกคนก็ถือว่าโอเคเนาะ
ใช่ก็คือเรามาเที่ยวก็ถ่ายชิว
ใช่ นี่เลย ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ หรือว่ามีคาเฟ่อะไรมาแนะนำพวกเราสองคนเนี่ย ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ หรือว่าอยากให้ฟิลฟิลเนี่ยทำคอนเทนต์อะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย
ๆใช่ งั้นสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย